ไหนใครตามหาคอนโดห้องใหญ่ใกล้มอเกษตรแถมยังมีรถไฟฟ้าอยู่หน้าปากซอย ต้องห้องนี้เลยจ้ะคอนโดนี้อยู่ศุภาลัยคิวนี่เองซอยรัชโยธินพหลโยธิน
และ อยู่ใน
สามสิบสี่แค่
คือ
เก้าร้อย เมตรก็ถึงสถานีรถไฟฟ้าเสนานิคมแล้ว คือเลยมาจากห้าแยกลาดพร้าวแป๊บเดียวเอง คือแค่ ห้า นาทีก็ถึงมหาลัยเกษตรแล้วทุกคน ใกล้เมเจอร์รัชโย ใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วย
ห้องนี้มาในขนาด
ใหญ่มากต้อง สามสิบแปด ตารางเมตรเลยทุกคนสัดส่วนระหว่างห้องนั่งเล่นห้องนอน
เขาจะแบ่ง
และห้องครัวแยกเลยนะ และดูโซนห้องนอนดิ ได้แอร์ติดตั้งใหม่ผ้าม่านก็ติดตั้งใหม่ แถมเตียงใหญ่ขนาด ห้าฟุตเสื้อผ้าให้ครบเรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นปะคือห้องนี้แค่ลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะ
มีตู้
แล้วมาดูโซนห้องนั่งเล่นกัน เราก็จะมีชั้นวางทีวีติดตั้งให้ แล้วเพื่อนๆดูที่จับดิเป็นมิกกี้เมาส์แบบนี้เลย และนี่โซนโซฟานะทุกคนก็มีตู้ลิ้นชักตกแต่งให้ครบเรียบร้อยแล้วจ้ะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะ
ค่ะ
แล้วมาดูโซนถัดไปจะมีโต๊ะรับประทานอาหารพร้อมเก้าอี้อยู่หน้าห้องครัวเลยนะทุกคน ใครแบบอยากทำงาน work from home ตรงนี้ก็ได้นะ และมาดูโซนครัวกันเรียกได้ว่าเป็นครัวปิดเลยนะ ที่ติดกับระเบียงเลยทุกคน คือทำอาหารตรงเนี้ยก็เปิดประตูหน้าต่างระเบียงไปเลยจ้ะกลิ่นออกไปเลยนะทุกคน แล้วห้องนี้บอกเลยเป็นห้องมุมที่เห็นเป็นวิว
เป็นห้อง
garden เลยนะทุกคนโซนห้องน้ำทุกคนมาดูแล้ว
และนี่
ซึ่งโซนห้องน้ำของเรานะ ก็จะแบ่งแยกระหว่างโซนเปียกโซนแห้งและมีติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครบเรียบร้อยแบบนี้แล้ว คือไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วทุกคนรีบมาดูด่วนๆเลยนะอันนี้เราว่าพิเศษกว่าโครงการอื่นๆ
และโครงการ
เพราะว่าเขามีขนาดห้องที่ใหญ่มาก แถมที่สำคัญส่วนกลางเขาเหมือนแบบอยู่รีสอร์ทเลยอะมาดูเหมือนรีสอร์ทยังไงดูสระว่ายน้ำดิโอ้โห กว้างขนาดนี้แล้วมีฟิตเนสคือเครื่องเล่นเยอะมากทุกคน คือไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะ รีบมาดูห้องนี้ด่วนๆเลยใกล้มอเกษตรใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวรีบมาดู
และ